แล้วสบาย ครบสามพันแล้วสบาย อีกพันหนึ่งแล้วชิวๆอ่าครบสามพันแล้วสบายให้กำลังใจเด้อค่ะแม่ปอง อันสองหกหนึ่งนี่ อันสองหกหนึ่งนี่บอกใบหวยบ่จ้า <laughs> สองหกหนึ่งใบหวยเหรอคะ ขอบคุณนะคะทุกคน ขอบคุณที่มาส่งพลังใจพลังจิตให้คุณยาย ก็ ก็ทุกคนก็สิว่ายายหน่อยใส่ใส่คำว่าขอบคุณเปลือง เปลืองจริงๆค่ะ ขอบคุณทุกคน เอาคันว่ามีทุกคนแม่หน่อยก็สิบ่ได้มานั่งเว้าปั๊มปั๊มปั๊มจั่งซี้เด้เออทุกคนเป็นพลังใจพลัง support ในเรื่องหลักกิโลมากเลย เราต้องการหลักกิโลเพื่อนๆเชื่อไหมว่า วันนี้วันแม่หน่อยไลฟ์สดวันวันเสาร์เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารแม่หน่อยไลฟ์สดมาสี่วันแม่หน่อยไลฟ์สดมาสี่วันแม่หน่อยไลฟ์สดมาสี่วัน ถามว่าไลฟ์ยังไงไลฟ์อุตลุด <laughs> แม่หน่อยไลฟ์อุตลุดทุกคนแม่หน่อยเพิ่งไลฟ์สดมาสี่วันแม่หน่อยไลฟ์ยังไงแม่หน่อยไลฟ์อุตลุดจริงๆแม่หน่อยไลฟ์อุตลุดอืมเพิ่งไลฟ์สดมาได้สี่วันอ่าเปิดช่องวันที่ยี่สิบเก้าเก้ามกราไลฟ์สดมาสี่วันถามว่าไลฟ์แบบไหนไลฟ์อุตลุดทำไมถึงอุตลุดว่างก็ขึ้นว่างก็ขึ้นอืมแม่หน่อยอยากลองดูว่าช่องนี้แม่หน่อยนั่นจะผ่านกี่เดือน <laughs> ถามว่าไลฟ์ไลฟ์ไลฟ์บ่อยๆไลฟ์ตลอดเหนื่อยไหมไม่เหนื่อยแต่ก็สนุกคือทำให้ happy ทำให้สนุกกับมันอืมเราจะไม่เหนื่อยนะคะเพื่อนๆเราจะไม่เหนื่อยทำให้ happy ทำให้สนุกกับมันแม่หน่อยจะใช้เวลาห้าโมงห้าโมงเช้ามาถึงเที่ยงไปหาเพื่อนหลังจากลงไลฟ์แล้วแม่หน่อยก็จะไปหาเพื่อนไปหาหมู่บ้านนั้นวันนี้พอมาถึงที่ทำงานแม่หน่อยจะตั้งกล้องไลฟ์สดเลยก็จะลงประมาณห้าโมงเช้าถ้าเน็ตดีมื้อนี้เน็ตบ่ดีเน็ตเจ้าของเลยบ่ดีเน็ตโทรศัพท์เจ้าของบ่ดี <coughs> เน็ตโทรศัพท์ตัวเองไม่ดี แม่หน่อยก็เลยลงไลฟ์ประมาณสี่โมงกว่า เมื่อเช้าเลยได้ไลฟ์สามชั่วโมง จะไลฟ์สามชั่วโมงคำ เวลาลงไลฟ์พอลงไลฟ์เสร็จปุ๊บก็ไปหาเพื่อน อันนี้นี่การไลฟ์สดของแม่หน่อย อ่าลงไลฟ์ก็ไปหาเพื่อน ไปหาเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวแม่หน่อยมาขึ้นไลฟ์ประมาณเที่ยง นะ ไปหาเพื่อนสองชั่วโมงเต็มๆ ไปหาเพื่อนบ้านนั้นบ้านนี้ไปหาเพื่อนสองชั่วโมงเต็มๆถามว่าดีไหมดี อืม ไอ้ที่ว่าจะไปกินข้าวน้ำไม่ได้ไปกินซ้ำ
แม่
อืม
นี่เราเผาไปหาลูก
ได้ตูนเนาะ
ก็เลยว่าว่าอย่างไปพี่ไปเลย
แมนอะนะ ไว้แต่พี่ก็อยากนอนแหม น้องก็มา
เต็มบอกพี่นะเต็มแล้ว
ใส่
พี่
เต็มจ้าไม่เต็ม เต็มเมื่อก่อนพี่ติ๊กไปนี่แหละ ก่อนนั้นนั้นก็ไม่เต็มหรอก
แต่มันเต็มเต็มดีหรือเต็มยังไง
ไม่รู้ สี่คนหาคนมาได้หูไม่ติ๊กเนตฟิก เต็มไหม เต็มหมด <coughs> ได้โอเค ทุกคนเห็นไหมน้องมาเปลี่ยนน้องเขากินข้าวอิ่มแล้วการทำงานของแม่หน่อยก็จะเป็นอย่างนี้น้องเขากินข้าวอิ่มแล้วก็เลยมาเปลี่ยนกัน ขอบคุณนะคะ โอ้ อร่อยอร่อยโอ้เต้ตัวเด็ดติงเนาะ <laughs> โอ้ยกินตำหงน้ำมู พอดีน้องเขาทานข้าวอิ่มแล้วค่ะที่ทำงานเราเพื่อนๆ